โอเคนะครับ สวัสดีครับ สมาชิก เคพี-มะละกอพรีเมี่ยมทุกคนนะครับ ก็ วันนี้มาเยี่ยมแปลงของพี่วัด นะครับ มาเยี่ยมแปลงมาตรวจ แปลง นะฮะ ก็พี่วัดก็เป็นสมาชิกของครอบครัว เคพี-มะละกอพรีเมี่ยม มาอยู่ในกลุ่มไลน์กันสักพักใหญ่แล้ว คุยกันมาก็หลายเดือนแล้วนะฮะ ก็มาในแปลง นะฮะ ตอนนี้พี่วัดกำลังเตรียมระบบน้ำ ที่ดินตรงนี้นะฮะอยู่อำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานี นะฮะอยู่ใจกลางหัวใจของป่า ทุกคนเห็นฮะ นี่ฮะมีน้ำแอ่งน้ำธรรมชาติไหลอยู่ แล้วก็มาทำฝายกักเก็บน้ำไว้ นะฮะที่ดินตรงนี้ 16 ไร่ ปลูกปาล์มน้ำมันนะฮะ แล้วก็ดัดแปลงพื้นที่ยกร่องเดินท่อน้ำ นะฮะ นะครับตอนนี้อยู่ระหว่างการติดตั้งระบบน้ำเพื่อปลูกมะละกอ นะฮะทำแบบครบ องค์ประกอบนะฮะ โอบล้อมไปด้วยภูเขา ทุกประมาณ 70% นะฮะ ที่มีภูเขาอยู่ ด้านนี้ก็จะเป็นป่าไม้ นะฮะแบบธรรมชาติเลย นะครับ นี่นะฮะอ่ะนู่นเจ้าของแปลงยืนอยู่ นะครับ <coughs> ผมเข้ามาถึงก็ เห็นแล้วก็โอเคนะฮะจากการที่คุยโทรศัพท์กันมา เป็นเวลาแรมเดือนไม่เคยเจอกันเลยนะฮะก็ทำงานผ่านโทรศัพท์ผ่านไลน์ นะก็ทำงานถูกต้อง นะครับ หนึ่งเลยนะฮะมีระบบน้ำธรรมชาตินะฮะน้ำมีใช้ตลอดทั้งปี นะฮะแปรรูปให้มาเป็นฝาย นะฮะติดตั้งระบบน้ำไว้ นะฮะใช้ระบบแอร์แวร์แล้วก็ตอร์ปิโด เพื่อเพิ่มแรงดันในการส่งน้ำเข้าไปในแปลงนะฮะมีท่อเมนเป็น PVC นะ โอเคนะครับ ในแปลงนะครับมีการยกร่อง นะครับเพื่อพลิกหน้าดินเอาดินมา ตากแดดไว้ นะครับเพื่อให้ รากของ ต้นไม้จะเป็นรากอะไรก็แล้วแต่ ถูกย่อยสลายไปด้วยนะครับเพื่อให้เกิดจุลินทรีย์ นะครับ ให้จุลินทรีย์ตัวดีเนี่ย ได้ทำงานนะครับ ให้มีอาหารของจุลินทรีย์เกิดขึ้นให้เยอะที่สุดนะครับ ส่วนใครจะใช้ ปุ๋ย หรือตัวปรับปรุงดินตัวอื่นๆ เพื่อสร้างจุลินทรีย์ดี ในดินนะครับให้เกิดขึ้นเยอะๆก็เป็นเรื่องที่ดีอีกนะครับ เรื่องสำคัญนะครับการจะปลูกพืช เราต้องปรุงดิน ให้ดีให้ถูกต้อง นะครับรากของพืชนั้นๆชนิดนั้นๆ นะครับก็จะสามารถ หากินหาอาหาร ได้ดีมากเลย นะครับก็ มันก็จะมีกระบวนการมีวิชามีความรู้เราก็ศึกษากันนะเอามาใช้งาน นะครับผม โอเค ดินระบบน้ำ กายภาพรอบข้าง นะครับ ก็เอื้ออำนวย นะครับ เอื้ออำนวย กระบวนการทางความคิดของผู้ปลูก นะครับก็จากการที่คุยกันมาก็ ชื่นชมนะครับพี่วัดเป็นคนตั้งใจทำงาน เป็นคนที่มีความกล้าทะเยอทะยานตั้งใจทำงานแล้วก็ มีเป้าหมายในการทำงานนะครับ แปลงนี้ นะฮะจากเนื้อที่ประมาณ15-16 ไร่ โอเคตัดพื้นที่ที่เป็นลุ่ม จะมีน้ำขังเวลาฝนตกเนี่ยก็ตัดออกตีว่าสัก12 ไร่ นะฮะ12-13 ไร่ในการปลูกมะละกอ ปลูกดีๆก็น่าจะได้สัก ถ้าสวนปาล์มก็น่าจะได้สักไร่ละประมาณ120 ต้น ก็พันหน่อๆเนาะ <coughs> พันหน่อๆดูแลดีๆผมว่า กว่าปาล์มจะโตเราปลูกมะละกอได้ทั้ง2 รอบเนาะ นะครับ เอาเป็นว่า มันก็จะเป็นเงินอีกกระเป๋าหนึ่ง ที่ พอกินพอใช้ได้สบายไปเลย <laughs> ไม่พูดว่า กี่แสนหรือกี่ล้านนะ อยากได้เท่าไหร่มะละกอให้เราได้ นะครับขึ้นอยู่กับว่าเราจะให้กับมะละกอเท่าไหร่ อันนี้เป็นโจทย์ที่ต้องคิดนะทุกคน นะครับโอเค นี่ฮะให้ดูนี่ติดตั้งท่อเมนไว้แล้วแต่ยังไม่ได้ใส่ท่อซอยนะทุกคนฝั่งนู้นใส่ไปบ้างแล้ว นะฮะ โอเคเดี๋ยว <coughs> พอมีการเริ่มปลูก นะฮะมะละกอก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตแปลงนี้ให้ พวกเราดูเป็นระยะระยะอ้อนิดหนึ่งผมเห็นละแปลงนี้มีข้อดีเห็นไหมฮะมีกล้วยอยู่ด้วย ผมไม่แน่ใจเป็นกล้วยเลยนะกล้วยด่างหรือเปล่านะฮะ <laughs> เป็นธรรมชาติข้อดีก็ไว้พลางลมพลางแสง นะฮะช่วยป้องกันแมลงระดับหนึ่ง นะฮะ โอเคนะครับผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับเฮงๆร่ำรวยปังๆ ท่อเมนเป็น PVC นะฮะ นะครับแล้วก็ใช้ท่อ PE ตัวนี้เป็น PE เดี๋ยวนะฮะน่าจะเป็น 25 มิลเป็นประเภท LD Low Density นะฮะเป็น PE ชนิดเหนียว นะฮะ PN4 ก็คือทนแรงดันของน้ำในท่อได้4 บาร์ นะครับแต่ก็เหลือเฟือครับ4 บาร์ทุกคน นะครับ โอเคเดี๋ยวดูตรงกลาง ปาล์มเนี่ย น่าจะ10 คูณ 10พี่วัดปาล์มห้างกัน10 คูณ 10ใช่ไหมครับ อ๋อ9นะฮะก็ จะ8จะ9หรือ10นะก็คล้ายๆกันนะฮะเอาเป็นว่าอันนี้9ครึ่ง9 เมตรครึ่งต่อต้นต่อแถว นะฮะ ขออนุญาตนะทุกคน ด้านซ้ายก็จะเป็น แถวของปาล์มยาวไปเลย ด้านขวาก็จะเป็นแถวของปาล์มยาวไปเลยตรงกลางนี่เราเรียกว่าร่อง นะฮะการยกร่องเพื่อมาปลูกเอาเป็นว่าปลูกมะละกอทำได้2แบบ นะฮะก็คือ1นะฮะให้รถไถเนี่ยตักดินออกด้านซ้าย ตักดินออกด้านขวาก็จะเกิดร่องสองร่องปลูกมะละกอได้อีก นะครับ หรือให้รถไถนะครับ ตักดิน มาไว้ด้านซ้ายหนึ่งร่อง ตักดินมาไว้ด้านขวาหนึ่งร่อง แล้วก็ให้รถไถไถกลบเข้ามาอีกทีหนึ่ง ให้ไถกลบเข้ามาอีกทีหนึ่งอย่างนี้นะฮะ ก็จะเป็นร่องนูนขึ้นมาสองร่อง เราปลูกมะละกอ3คูณ3เมตร ได้เลย นะฮะแต่ของพี่วัดเนี่ยคือทำเป็นร่องใหญ่ ร่องเดียวเลยนะฮะนูนเป็นหลังเต่าตรงกลางเลย แล้วก็ปลูกมะละกอซ้ายแล้วก็ขวา นะฮะโอเค นี่คือการบริหารจัดการเรื่องของการจัดการแปลง ทีนี้ก็มาดู <coughs> การติดตั้งท่อน้ำนะครับ เพื่อ ใช้รดมะละกอนะฮะทุกคน อ่ะ อันนี้ทำยังไม่เสร็จนะ แต่เป็นตัวอย่าง นะครับ <coughs> ท่อเมนสีฟ้าๆท่อ PVC นะฮะ แล้วก็ใช้ท่อ PE สีดำ นะฮะ อันนี้ 25 มิลนะครับ 25 มิล มันจะเคี่ยนค้างนั่นว่า PNC ใช่ไหมโอเคนะฮะPE นะฮะ 25 มิลก็6หุ่นนะ6หุ่นนะฮะ แล้วก็ใช้สายไมโคร เจาะนะฮะ แล้วก็ใช้เสาไม้ไผ่ดัดแปลง ให้สูงขึ้นมา แล้วก็ใช้หัว สปริงเกอร์ ผีเสื้อ หรือมินิสปริงเกอร์ เป็นมินิสปริงเกอร์นะฮะ เวลาเราเปิดน้ำนะครับ เวลาเราเปิดน้ำน้ำก็จะออกเป็นวงกลมรอบตัวเอง นะฮะ ก็จะทำให้ปลูกมะละกอได้ สองต้นนะฮะ ซ้ายกับ ฝา แล้วก็ไล่ไปเลยทุกระยะ3ถึง4เมตร นะครับ เราใช้สปริงเกอร์ตัวเดียวในการบริหารจัดการน้ำให้กับมะละกอ 2 ต้นซ้ายฝา นะฮะ แล้วก็มีท่อ